สวัสดีค่ะ พบกับแม่ออนFamily ค่ะ คลิปนี้เราจะพาทุกคนไปรับชมความน่ารักของพี่ปริมและน้องปรางกันค่ะ ซึ่งใน IG ของแม่เบ๊นซ์ก็ได้โพสต์ว่าเห็นลูกชอบแม่ก็ชื่นใจ ขนมปังวีแกนนุ่มมาก จะอร่อยถูกใจเด็กๆขนาดไหน เดี๋ยวเราไปรับชมคลิปพร้อม ๆ กันเลยค่ะ
โอเคเลย โอ้โห
ตอนนี้นะคะเราฉีกออกมาแล้วมันก็จะเป็นหน้าตาอย่างนี้
อร่อยไหมคะ
มันก็จะเป็นอย่างนี้นะคะ
โอ้โห มันนุ่มมากไหมคะ
อย่างนี้มันก็จะเป็นข้างในนี้นะคะ
จริงๆ มันเป็นแบบนี้นะคะ แต่ว่ามันนุ่มสุดๆ น้องปางดีใจมากเลยใช่ไหมได้กินขนมปังอร่อยอร่อยอร่อยแม่ใส่แยมให้หน่อยหนึ่งค่ะน้องปังปัง
ถ้ายังสตรอเบอรี่ทาเรียมอะไรก็ได้นะคะ
อร่อยเลยใช่ไหมคะอร่อยอะ
อะไร
น้องปังดีใจมาก น้องปังได้ขนมปังวีแกนทานอร่อยสุดๆ น้องปังทานเลยลูก อืม เห็นเด็กกินแล้วดีใจจังเลยอ่ะ
อืมอร่อยอ่ะ
ดีใจจัง
อร่อย
อร่อยไหม อร่อย น้องปังอร่อยไหมคะ อร่อยใช่ไหม สุดยอดเยี่ยมเลย เป็นขนมปังวีแกนที่นุ่มสุดๆเลยอะค่ะนี่ตุ้ม
มันดอ
นี่พื้นเพิ่งทำความสะอาดนะคะ
ชื่อ
เดี๋ยวตกใจไม่วางที่พื้น เนี่ยนิ่มมาก ดีมากๆเลยอ่ะ
เพราะว่าถูทุกวันไงคะเลยสะอาด
ใช่ค่ะ ถ้าใครอยากทานก็ตามไปนะคะ Another Sunny Day
เห็นเด็กๆกินอย่างตั้งใจและการันตีถึงความอร่อย เชื่อเลยค่ะว่าเป็นขนมปังวีแกนที่ต้องอร่อยมากๆแน่ๆ และก่อนจบคลิปนี้ฝากกดติดตามกดกระดิ่งให้ด้วยนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ